สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้ทะแนน Product Showcase โชว์ไหมโชว์ไหม นี่ มันคืออ่าเดี๋ยวอะไรนะอ่าแบตเตอรี่ก้อนของ กล้อง zv วัน นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเออมีกล้อง Sony zv วัน แล้วมีแบตอยู่ก้อนเดียวนะครับ และเดี๋ยวปลายปีเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องไปเที่ยวนะครับ ปัญหาหนึ่งคือการชาร์จจาก power bank เข้าสู่กล้องนะครับ คือมันชาร์จได้ช้านะฮะ ฉะนั้นวิธีทางแก้ก็คือว่าต้องมีแบตเตอรี่อีกหนึ่งก้อนนะครับ และผมก็ยอมเสียเงินเจ็บเองซื้อมาเจ็บเองนะครับ เอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับยี่ห้อ SPA แบตเตอรี่นะครับ ยี่ห้อนี้ข้อดีของเขาคือสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับ ก็คือการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เพราะว่าเวลาผมจะซื้ออะไรเนี่ย พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ว่าทั้งหลายแหละอะ ถ้าการรับประกันดีเนี่ยมันทำให้เราอุ่นใจไป หนึ่ง ปีนะฮะหรือถ้าเกิดเราใช้แล้วพังในระหว่าง หนึ่ง ปีเนี่ยเราสามารถเคลมหรือซ่อมได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ดีมากเลยนะครับสำหรับยี่ห้อของ SPA แบตเตอรี่นะฮะจริงๆผมเปรียบเทียบหลายๆยี่ห้อนะฮะบางยี่ห้อเนี่ยรับประกันแค่ หก เดือน แล้วราคาไม่ได้หนีกันมากฮะผมเลยเอายี่ห้อนี้ดีกว่านะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าคุณผู้ชมชอบผมเอาลิงก์ไว้ด้านล่างด้านบนไปกดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ SPA แบตเตอรี่เขามีไอ้นี่ด้วยนะเขามีที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยแบบสองก้อนอ่ะ twin อ่ะ you know เฮ้ยไปเที่ยวแล้วแบบพกสามก้อนอ่ะหนึ่งก้อนในตัวกล้องอีกสองก้อนเอาไว้ชาร์จด้านนอกอ่ะเฮ้ยแบบใช้แบบดีมากและอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเวลาสมมติถ้าเกิดคุณผู้ชมใช้กล้อง Sony zv วัน เนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆจนมันร้อนอ่ะสมมติถ่าย สี่ เค อ่ะจนมันร้อนการที่คุณผู้ชมจะเอามาชาร์จเลยเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเวลาคุณผู้ชมถ่ายจนเครื่องมันร้อนเนี่ยแล้วเราชาร์จแบตเข้าโดยทันทีอ่ะคือแบตเตอรี่มันยังร้อนอยู่นะฮะ มันจะทำให้แบตเตอรี่ก้อนนั้นมันเสื่อมนะครับถึงแม้เป็นแบตแท้ก็ตามนะครับแต่ว่าไส้ในมันร้อนมันเลยทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมฉะนั้นวิธีทางแก้วิธีทางเดียวที่ผมมองเห็นแล้วไม่เสียตังค์มากนะครับก็คือการอะไรวะ หาแบตเตอรี่สำรองนะครับแบตก้อนนี้เป็นแบตเทียบนะครับแบตเทียบก็คือมันไม่ใช่แบตแท้นะฮะแต่ว่าให้ดูการรับประกันของเขาเพราะว่าถ้าเขาจะรับประกันเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ผลิตออกมาดีเพราะว่าเขาไม่อยากโดนเคลมบ่อยนะฮะเพราะการโดนเคลมโดนเปลี่ยนก้อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เป็นต้นทุนของเขานะฮะฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาทำออกมาดีเลยอยากแนะนำนะฮะคือผมจะซื้อมามามาใช้ก่อนแล้วค่อยมารีวิวให้กับคุณผู้ชมนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาดูกันไปดูกันไปและตอนนี้คุณผู้ชมก็มาอยู่ที่ห้องแลบของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องตัวนี้กันนะครับตัว Camera Battery SPA นะครับรุ่นนะครับ NPBX นะครับสำหรับกล้อง Sony zv วัน ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะอย่าลืมนะครับถ้าเกิดเขามีการรับประกันคุณผู้ชมก็เก็บกล่องเขาไว้ในสภาพที่ดีด้วยนะครับอุปกรณ์ครบนะครับเวลาส่งเคลมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเขาติดอันนี้มาด้วย อ่ะนี่นะครับให้ดูอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะยังไม่ได้แกะซีลนะครับเดี๋ยวแกะซีลนิดนึงโหซีลมันไอ้นี่เหมือนกันนี่หว่า คงต้องใช้มีดแล้วแหละครับ ระวังนะครับ อย่าไปเผลอไปโดนตัวแบตเตอรี่เขาให้นะฮะ ปัดปาดไปไปก็พอ เดี๋ยวเผื่อมันมีลงมีรอยส่งเคลมยากนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจในคุณภาพของเขา อันนี้ผมเพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมอ่าโอเค สติกเกอร์สีทองอยู่ด้านในประขนาดนี้ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะแกะตัวแบตเตอรี่แท้ของตัว Sony zv วัน มาให้คุณผู้ชมดูนะครับ เปรียบเทียบกัน คืออันหัวเหมือนกัน อันนี้คือแบตแท้นะครับ อันนี้คือแบตเทียบนะครับคุณผู้ชม แบตแท้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ส่วนแบตเทียบเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิแอมนะครับ ลิเธียมไอออนเหมือนกัน สกงสกรีนก็ถือว่าดีนะครับ สามจุดหก โวลต์ แบตแท้นะครับจะ สี่จุดห้า วัตต์อาวนะครับ ส่วนแบตเทียบเนี่ย จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด วัตต์อาวนะครับ เยอะขึ้นมานิดหนึ่ง ไซส์เท่ากันไหม เท่ากันดูทองเหลืองนะครับ คล้ายๆกัน ก็จะมีบอกขั้วบวกขั้วลบนะครับ ดูดากของมันน้ำแน่ โอเค นะครับ ทำออกมาได้ดี ทีนี้ก็ต้องมาลองทดลองใช้ว่าเขาจะเป็นอย่างไรสำหรับเจ้าแบตเตอรี่เทียบ ยี่ห้อ SPA นะครับ คือกล้องเออสมมติคุณผู้ชมจะตัดสินใจซื้อแบตเตอรี่เทียบสักก้อนหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้เอาที่เขา เลือกยี่ห้อที่เขามีการรับประกันนะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไว้ใจได้นะครับ เพราะว่ากล้องของเราอ่ะมันแพงนะครับ อย่าเอาไปคุ้มเสี่ยงกับแบตราคาแบบร้อยสองร้อยเลยนะครับ ส่วนไอ้ที่ชาร์จสองก้อนเนี่ย ผมว่าจะสั่งมาตามหลังนะครับ เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูทีหลังนะครับ มากันเลยหนึ่ง เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งให้แน่ใจว่าใส่ถูกต้องหรือเปล่าอ่าถ้าใส่ผิดนะครับ เขาจะกดไปแล้วเขาจะไม่อยู่อย่างนี้นะ แต่ถ้าใส่ถูกนะครับ กดไปแล้วเขาจะอยู่แบบนี้ คือเขาจะล็อกเข้าล็อกของเขาอะแล้วก็กดนะครับ เปิดปั๊บ เฮ้ยทีนี้ทั้งนั้นอะแบบนี้มันอาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมต้องคงต้องลองใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้ข่าวหรือมีข้อเสียอะไรที่แบบมันเป็นหลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ฟังนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเปิดขนาดนี้แล้ว ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองอัดด้วย สี่ เค ผมตั้งอัดวิดีโอไว้ที่ สี่ เค นะครับ คือถ้าแบตกล้องมีปัญหาหรืออะไรเนี่ย การจ่ายไฟเขาไม่เสถียรนะครับ เขาจะจ่ายไฟกระตุกกระตุกนะครับ และผมว่าภาพเนี่ยมันน่ามันน่าจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอในกล้องวิดีโอตัวอื่นนะฮะคุณผู้ชม แต่นี้ถือว่าโอเคนะ อันนี้ผมกดอัดแล้วนะฮะ ไอตัว rack สีแดงๆเนี่ยก็คือกดอัดอยู่นะครับด้วยระบบ สี่ เค ซึ่งถือว่ากินทั้งแบตเตอรี่และกินทรัพยากร Memory ด้วยนะฮะ ก็ถ้าอย่างที่บอกถ้าใครชอบใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถไปกดสั่งซื้อได้เลยสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว เพียงพอแค่นี้สำหรับเจ้าตัวแบตเตอรี่ยี่ห้อ SPA นะครับ ของกล้อง Sony zv วัน กับรุ่นแบตเตอรี่อะไรวะ NPBX นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ